เตรียม
เยี่ยม
เซตศูนย์
1 2 3
บวก4บวก5ลบ3ลบ6บวก7ลบ6บวก7ลบ8บวก9ลบ6เซต
3 2 3
บวก4บวก5ลบ6ลบ2บวก7ลบ6บวก5บวก2ลบ3ลบ1เซต
5
คำตอบ5นะคะบวก1บวก6ลบ7บวก8บวก1ลบ9บวก7บวก2ลบ5ลบ2เซต
2 2
คำตอบ2ค่ะบวก6บวก3ลบ5ลบ2บวก5ลบ6บวก7ลบ6บวก7ลบ8เซต
1
บวก2บวก5บวก1ลบ6บวก2บวก5ลบ6บวก5ลบ6บวก7เซต
9
บวก9ลบ4ลบ5บวก8ลบ7บวก6ลบ5บวก6บวก1ลบ3เซต
0
ข้อนี้ผิดค่ะข้อเท่าไหร่คะคำตอบคือ6นะคะ ตอบข้อต่อไปบวก8ลบ6บวก7ลบ6บวก5ลบ6บวก5ลบ6บวก8ลบ2เซต
6
ผิดค่ะ
7
เท่าไหร่คะ
7
โอเคค่ะ คำตอบ7นะคะบวก7บวก1ลบ6บวก5บวก2ลบ3ลบ5บวก3บวก5ลบ1เซต
8
บวก6บวก2ลบ5บวก1ลบ3บวก5บวก2ลบ5บวก1บวก5เซต
9 9
บวก5บวก2ลบ1ลบ5บวก2ลบ3บวก1บวก5บวก3ลบ1เซต
8
บวก4บวก5ลบ1ลบ2ลบ5บวก3ลบ4บวก2ลบ1บวก5เซต
6
คำตอบ6นะคะบวก3ลบ2บวก3บวก5ลบ2ลบ5บวก2ลบ3ลบ2ลบ1เซต
0
ผิดค่ะ เอาอีกรอบหนึ่ง บวก3ลบ2บวก3บวก5ลบ2ลบ5บวก2ลบ3บวก2บวก1เซต
3
ผิดค่ะ อีกรอบนะคะ ข้อนี้รอบที่3บวก3ลบ2บวก3บวก5ลบ2ลบ5บวก2ลบ3บวก2บวก1เซต
สี่สี่
คำตอบคือ4ค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย